ดูสิ ผู้หญิงคนนี้กำลังหมดความอดทนแล้ว น้ำตกไหลเชี่ยว ความกลัวเริ่มครอบงำร่างกาย ลาร่าปีนปีกเครื่องบิน ดูเหมือนพระเจ้าจะยังไม่อยากให้เธอตายเร็วขนาดนี้ เบื้องล่างเป็นเหวลึก ถ้าล้มจะตายแน่ๆ สองมือของลาร่าถูกมัดด้วยเชือก ตอนนี้เธอต้องทำอย่างไร ลาร่ากัดฟัน ลองครั้งแรก จับไม่ถึง ปีกเครื่องบินถูกน้ำซอไปหลายปี แกว่งไม่หยุด ครั้งนี้จะไม่มีทางหวนคืนแล้วจริงๆ ลาร่าเลียริมฝีปากล่าง ยกเท้าขวาเหวี่ยงขึ้นไปอย่างแรง ในที่สุดก็สำเร็จ ลาร่าเหนื่อยแล้วนอนอยู่บนปีกของเครื่องบิน แต่เธอก็พบว่ามีบางอย่างผิดปกติ นี่มันเสียงอะไร
Vậy.
ปีกเครื่องบินกำลังจะหัก สถานการณ์อันตรายสุดๆ ลาร่าพยายามใจเย็น ค่อยๆลุกขึ้น แต่ปีกเครื่องบินกำลังจะไม่ไหวแล้ว ติดอยู่ตรงกลาง ลาร่ารู้ดีว่า ความลังเลเป็นความกลัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เธอตัดสินใจ รีบเร่งไปข้างหน้า ปีกเครื่องบินหักทันที ตกลงไปในน้ำตกที่ไหลเร็ว ถูกบดขยี้และกลืนกินเหมือนฟองสบู่ ลาร่ากลัวมากแล้ว ถูกมัดสองมือไว้ ก็ระเบิดพลังอันน่าทึ่งทันที ลาร่าค่อยๆคลานเข้าไปในเครื่องบิน ตอนนี้ขาเธออ่อนแล้ว ไม่มีแรงจะยืนตัวตรงแล้ว ลาร่าเอาเชือกมาวางที่เศษเหล็กในเครื่องบิน ถูกกับมันอย่างต่อเนื่อง พระเจ้ายังคงเล่นกับเธอโดยไม่คาดคิด โดยปราศจากการสนับสนุนของปีกเครื่องบิน เครื่องบินเสียสมดุล ค่อยๆมุ่งหน้าสู่ทางน้ำตก ลาร่ารู้สึกสิ้นหวังที่จะเห็นสิ่งนั้น ไม่ใช่หรอก ลาร่าเพิ่มแรงเสียดทานของเชือกอย่างรวดเร็ว เธอกลัวจนจะร้องไห้แล้ว โชคดีในนาทีสุดท้าย ลาร่าจับที่ที่มั่นคงได้สำเร็จ ปลอดภัยแล้วหรือไม่ เป็นไปไม่ได้แน่นอน ลำตัวเครื่องบินติดอยู่ระหว่างหน้าผาสองแห่ง ลาร่าไม่เคยรู้สึกมาก่อนว่า เธอช่างโชคดีเหลือเกิน หนึ่งแท่ง สองแท่ง พลังชีวิต ทำให้ลาร่าเห็นโอกาสใหม่ๆ ข้างบนหัวเธอมีร่ม ก็ไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือเปล่า แต่ลาร่าไม่มีทางเลือกแล้ว ทำเถอะ เหลืออีกนิดเดียว เปิดสวิตช์ร่มชูชีพ ฉีกขาดเล็กน้อย แต่ยังใช้ได้ ความเร็วในการตกของลาร่าลดลง ขณะลงจอดก็จะเป็นตอนที่วางเดิมพันชีวิต จำนวนกิ่งไม้หนาแน่น สามารถแทงเธอให้เป็นตัวเม่นได้ หลังจากกลิ้งไปสักรอบ ในที่สุดลาร่าก็ลงจอดได้สำเร็จ พระเจ้าก็ไม่ได้เกินไป ยังแถมให้พุงของเธอกิ่งไม้เล็กๆ เห็นแผลที่หน้าท้อง ลาร่าอดไม่ได้ที่จะกรีดร้อง เมื่อสามวันที่แล้ว ลาร่าได้รับวิดีโอ บันทึกการเดินทางตามหาสุสานโบราณของพ่อ ส่วนพ่อของลาร่าในตอนนี้ ก็หายตัวไปอย่างลึกลับ ลาร่าเพื่อหาความจริง จึงก้าวไปบนเส้นทางที่ไม่มีวันหวนกลับ ตำนานเล่าว่าฮิมิโกะเป็นราชินีองค์แรกของอาณาจักรวา มารดาแห่งความตาย ใช่ดีที่สุดคือการใช้คาถาปกครองอาณาจักร สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือ นิ้วของฮิมิโกะที่เพิ่งจะได้จับ ก็สามารถถ่ายทอดความตายและการทำลายล้าง ใครจะคิดว่าลูกน้องที่ไว้ใจได้ทรยศ ฮิมิโกะถูกผนึกไว้ในเกาะลึกลับ พลัดพรากจากโลกไปตลอดกาล เพื่อค้นหาความลับของตำนานนี้ พ่อของลาร่าทิ้งไว้เบื้องหลังลูกสาวตัวน้อย เดินทางคนเดียวเพื่อค้นหาความลับ ในที่สุดก็หายตัวไปอย่างลึกลับ ภายใต้การกระตุ้นความอยากรู้ ลาร่ามาหาลูกเฮรินผู้มีประสบการณ์การผจญภัย ต้องใช้น้ำปลุกให้ตื่นก่อน แล้วให้สินบน หลังจากนั้นทั้งสองเริ่มเรือและออกเดินทางทันที ใครจะคิดว่าออกไปนานเรือก็โดนพายุถล่ม ในที่สุดเธอก็ตื่น คลื่นลูกใหญ่ผลักเรือไปยังเกาะเล็กๆ เรือแตกออกเป็นชิ้นๆ ลาร่าอดไม่ได้ที่จะกระโดดลงทะเล หลังจากที่พยายามมา ลาร่าถูกคลื่นซัดไปบนหาดทราย ไม่ทันมองไปรอบๆ ก็โดนคนแปลกหน้ากระแทกจากข้างหลัง ตื่นขึ้นมาในวันต่อมา ลาร่าและลูเฮรินโดนกลุ่มคนขโมยหลุมฝังศพจับกุม และตกเป็นทาสต้องทำงานหนักให้พวกมัน ทั้งวันต้องเปิดภูเขาระเบิดหิน พวกขโมยหลุมฝังศพลัทธินี้โหดร้ายมาก คนที่ไม่สามารถทำงานได้ก็ถูกฆ่าตาย คงอยู่ต่อไม่ได้ ลูเฮรินมองหาโอกาสที่เหมาะสม หมัดให้ยามล้มลงในครั้งเดียว วิ่งสิ เร็วๆ ลาร่าวิ่งหนีอย่างบ้าคลั่ง ใช้ประโยชน์จากภูมิประเทศที่เป็นลูกคลื่น หลีกเลี่ยงการจู่โจมของพวกขโมยหลุมฝังศพ แต่ข้างหน้าไม่มีทางแล้ว พวกขโมยหลุมฝังศพไล่ตามอย่างใกล้ชิด น้ำตกไหลแรง ลาร่าทนไม่ไหวแล้วจริงๆ จึงมีฉากเหมือนตอนต้นวิดีโอ แม่ดวงจะไม่ดี แต่ชาตินี้คงไม่จังหวัดจันทบุรีง่ายๆ ลาร่าทนเจ็บแล้วดึงกิ่งที่ติดอยู่ที่ท้องออก ไปที่ริมทะเลให้เห็นได้ชัด เกาะแห่งนี้ คือเกาะที่ผนึกฮิมิโกะในตำนาน ลาร่าเดินผ่านป่าช่วงเที่ยงคืน จู่ๆก็เห็นเงาของคนหนึ่ง นั่นคือพ่อที่หายตัวไปอย่างลึกลับของเธอ แต่ที่น่าแปลกคือ พ่อของลาร่าเห็นเธอ ก็เหมือนเห็นผีก็เลยรีบวิ่งหนี กลายเป็นว่าไม่นานมานี้พ่อของลาร่าก็ทันรู้ ความลับมหัศจรรย์ของฮิมิโกะ ส่วนการที่หายตัวไป เพื่อป้องกันมิให้พวกขโมยหลุมฝังศพมาทำลายที่แห่งนี้ แต่การปรากฏตัวของลาร่าทำให้พวกขโมยหลุมฝังศพบังเอิญไปเจอที่ตั้งของสุสาน ถ้าไม่สามารถซ่อนไว้ได้ ลาร่ากับพ่อตัดสินใจอย่างเหลือเชื่อ นั่นคือจู่โจมอย่างแข็งขันเพื่อป้องกันการกระทำของพวกขโมยหลุมฝังศพ ลาร่าถือธนู กลับไปช่วยลูเฮริน อย่างแรกคือโจมตียาม แล้วปลุกระดมกลุ่มคนงานสร้างความโกลาหล เวลานี้พ่อของลาร่ามาถึงทางเข้าสุสาน ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพ่อต้องการทำอะไร เทอรี่หัวหน้าพวกขโมยหลุมฝังศพจู่ๆก็ปรากฏตัว ขู่ให้พ่อลาร่าเปิดประตูสุสาน ในเวลานี้ลาร่าถือธนูไล่ตาม แต่เพื่อปกป้องพ่อ ลาร่าทำได้แค่ทำตามคำสั่งของเทอรี่ เธอปีนขึ้นไปบนสุสานโบราณเพื่อเริ่มระบบ ประตูพันปีเปิดออกแล้ว หลังจากเข้าสู่ใจกลางสุสานโบราณ สิ่งที่กลุ่มคนเห็นคือโลงศพโบราณ เปิดฝาโลงศพ ก็เห็นใบหน้าที่บอบบางทันที ศพเพิ่งสัมผัสอากาศ ก็สึกกร่อนเป็นโครงกระดูกแห้งในไม่กี่วิ นี่คือมารดาแห่งความตาย ฮิมิโกะ เธอยังไม่รับรู้ว่า เทพมรณะกำลังแอบยิ้มอยู่ ตอนนี้ทหารรับจ้างสองคนพยายามยกศพขึ้นมา บางคนกลัวและถอยหลัง จู่ๆคนหัวล้านก็หัวเราะดัง กลายเป็นว่านี่เป็นเพียงสำนักที่ได้ออกแบบไว้ล่วงหน้าเท่านั้น นาทีต่อมา คงหัวเราะไม่ได้แล้ว มือของทหารรับจ้าง เริ่มสึกกร่อนเปลี่ยนเป็นดำ ค่อยๆยาวไปที่แขน แล้วกระจายไปทั้งตัว ทหารรับจ้างเสียสติ ยิงปืนทุกคน เทอรี่ยิงสามนัดต่อเนื่อง และเอาชนะเขาได้สำเร็จ หลังจากนี้ เทอรี่ตาเป็นประกาย เพราะศพนี้มีค่ามหาศาลอย่างแน่นอน ถ้าโรคนี้แพร่กระจาย ผลที่ตามมาจะร้ายแรงอย่างยิ่ง เทอรี่หักนิ้วของศพอย่างระมัดระวัง แล้วใส่กระเป๋าซิป ในขณะนี้ ลาร่ากับพ่อมองหน้ากัน ใช้โอกาสที่เหมาะสม จะปาวุธ เอาชนะทหารรับจ้างด้านข้าง พ่อลาร่าหยิบปืนขึ้นมาจากพื้น ยิงขาเทอรี่ เมื่อดูเหมือนสถานการณ์จะพลิกกลับ จู่ๆทหารกลายพันธุ์ก็คนหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้น จู่โจมให้ปืนในมือพ่อลาร่าตกลงไป รอจนกว่าจะจัดการทหารรับจ้างคนนั้นเสร็จ พ่อของลาร่าก็ได้รับบาดเจ็บ แล้วตอนนี้ลาร่าใช้ประโยชน์จากกับดักในสุสานโบราณกำจัดทหารรับจ้างคนหนึ่งได้สำเร็จ เกิดปัญหาแล้ว พ่อของลาร่าติดเชื้อแล้ว จึงใช้สติสัมปชัญญะครั้งสุดท้ายสั่งลาร่า ยังไงก็ต้องหยุดเทอรี่ มิเช่นนั้นมนุษยชาติจะต้องตกอยู่ในอันตรายอย่างแน่นอน หลังจากบอกลากับพ่อแล้ว ลาร่ารีบไล่ตามเทอรี่ แต่เธอก็โดนเขากระแทกลงให้พื้นอย่างรวดเร็ว เทอรี่ใช้เท้าเตะแขนของลาร่าอย่างแรง แล้วเอาสว่านวางที่คอเธอ ในเวลาที่อันตรายนั้น ทันใดนั้นก็เกิดเสียงดังขึ้น กลายเป็นว่า พ่อของลาร่าเป็นคนทำให้เกิดการระเบิดทำให้พังทลายลงทั้งสุสานแห่งนี้ ลาร่าฉวยโอกาส ในขณะที่เทอรี่ไม่สนใจ หมัดเดียวทำให้เขาล้มลง แล้วเอานิ้วที่แห้งออกจากกระเป๋า ยัดเข้าปากเทอรี่ ให้หมัดพิเศษ เทอรี่ไม่ทันปฏิกิริยา ร่างกายของเขาเริ่มกลายพันธุ์ ลาร่าเตะเขาอีกรอบ ส่งเขาลงสู่ขุมนรกข้างล่าง การระเบิดทำให้เกิด aftershock สุสานโบราณเริ่มพังทลาย ลาร่าถือเครื่องมือสนับสนุนอยู่ในมือ เตรียมตัวที่จะกระโดดขึ้น ใบมีดทำให้กรีดยาว เลื่อนลงมา แล้วติดที่ขอบหน้าผา ลาร่าถูกระงับกลางอากาศ ในขอบเขตระหว่างความเป็นและความตาย ลาร่าปลดปล่อยพลังอันน่าทึ่ง ต่อสู้กับเทพมรณะ เธอช่างแสนดีอย่างนั้น ไม่พูดไม่ได้ นี่เป็นฉากที่เห็นได้เฉพาะในหนัง ในที่สุดลาร่าก็เดินขึ้นบันไดอย่างรวดเร็ว เตรียมตัวที่จะกระโดดขึ้น จับเชือก รอดจากสุสานโบราณได้สำเร็จ หนังดัดแปลงนี้มีชื่อ แรกเริ่มเทวาตำนาน